ก็ถ้าเป็นที่ตำหนักอย่างเงี้ย ไอ้เรื่องความสะอาด ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจนะครับว่าจะสะอาดขนาดไหนครับ ถ้าเป็นเรื่องฝีมือนะ ที่ร้านอย่างเงี้ยมันจะใช้เครื่องเส้นจะคมกว่าครับ ถ้าเป็นที่ตำหนักเขาจะสักมือครับ สักมือก็จะเป็น dot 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 เรียงตัวกันเป็นเส้นครับ งานก็จะไม่ค่อยคมชัดมากเท่าไหร่ครับ แต่ว่าถ้าสักที่ร้านเนี้ยเราใช้เครื่องสักเส้นอาจจะคมชัดมากครับผม
เราจะได้เส้นที่คมกว่าสวยกว่าและชัดกว่า ก็มีทั้งความขลังและสวยงามควบคู่กันไปครับ
สักยันต์มันต้องจากอาจารย์นะครับพี่มันต้องถือมีเรื่องของการถือศีลอะไรอย่างเงี้ยครับศีลไม่ขาดมันเน้นไปในด้านของความขลังมากกว่า
ถ้าเกิดว่าลูกค้ามาสักยันต์ตามร้านสักนะครับก็จะได้หนึ่งเรื่องความสะอาดก่อนสองเนี่ยเส้นคมชัดเพราะว่าสักโดยช่างสักมืออาชีพส่วนเรื่องที่ว่าเขาจะไปลงของก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของตัวลูกค้าแล้ว
จะขลังสู้ได้ไหมอะนะ ถ้าสำนักอะเหมือนเวลาเขาสักอะเขาจะท่องท่องคาถาไปด้วย แต่ของเรามันท่องไม่ได้อย่างเงี้ยครับ ไม่มีอาจารย์สักสวยงามเฉยๆ
ขลังครับ ถ้าเกิดที่ร้านสักเขาลงอักขระตัวที่ลงไปนั้น ถ้าถูกก็คือเราปลุกเสกได้ครับ ขลังเหมือนกัน
อืมอันนี้ถ้าเกิดสักเสร็จแล้วพี่จะไปลงอาคมเพิ่มไหม
ต้องลงครับ เพราะว่า ถ้าแค่สักในร้านก็คือได้แค่ความสวยงาม แต่ถามว่านับถือไหมนับถือครับ แต่เราก็ต้องไปลงอีกทีหนึ่งเพื่อความขลัง
ก็อันนี้เป็นเรื่องความเชื่อนะพี่นะเพราะว่า ตามสำนักเนี่ยเราเราก็ไม่รู้เหมือนกันส่วนร้านสักเนี่ย ก็จะสักให้เหมือนตัวต้นฉบับที่ลูกค้าเอามาผมคิดว่าอยู่ที่คนนับถือมากกว่าขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็หารูปภาพก่อน เพราะว่าสมัยนี้มันมันง่ายนะครับก็สามารถหาตาม Google ได้เลยก็ผมมีตัวอย่างอยู่เป็นพ่อแก่หน้าเสือก็ประมาณนี้พอเราได้แบบเสร็จแล้วนะครับก็จะมี กระดาษลอกลายนะครับเราก็ต้องทำการลอกลายก่อน ครับลอกลายเสร็จทำความสะอาดผิวลูกค้าทำการแปะแบบบนตัวลูกค้ากัน
การสักยันต์เนี่ยครูบาอาจารย์เฉพาะสำนักอาจารย์ที่เรียนมาสำนักครูบาอาจารย์อื่นก็ได้เนี่ยท่านก็จะมีการประจุมนต์เชิญครูประทับมือเสกเข็มเสกแม้กระทั่งน้ำมันที่สักอักขระตัวแรกที่จะหลดลงไปเนี่ยก็ต้องมีว่าคาถาระหว่างสักก็ต้องท่องคาถาไปด้วยรวมถึงว่าอักขระอาคมต่างๆและบทคาถาต่างๆก็ต้องสักให้ถูกต้องด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องสักจากอาจารย์ที่เรียนมาถึงจะไม่ให้โทษ ส่วนคุณไปสักร้าน Tattoo ร้าน Tattoo ก็จะลอกลายสักตามอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยคาถาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะบังกันไว้ก็จะเป็นตัวภาษาต่างดาวยึกยือไปอ่านไม่ออก มันมีโทษของคาถาด้วยการเขียนไม่ถูกหรืออะไรต่างๆเขาเรียกว่าต้องธรณีสารผิดครู แต่มีบางคนที่รู้ว่าโอเคเขาไม่ได้มีอาคม แต่เขาอยากไปสักเพราะแฟชั่น มันก็อาจจะมีโทษได้ในภายหลังเหมือนกันนะครับ หรือบางคนสักมาแล้วให้อาจารย์ช่วยเป่าให้ปลุกให้มันผมก็ไม่ได้เป่าให้ เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะเป่าอะไร เพราะผมไม่ได้เป็นคนเริ่มสักตั้งแต่เนื้อในออกมาครั้งแรกนะครับ
ก็อยู่ที่ความนับถือของแต่ละคนนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบพ่อแก่อยู่แล้ว เป็นคนที่นับถืออยู่แล้วครับ
คือถ้าคนที่ไม่ได้เชื่อในเรื่องของสักยันต์ไม่ได้มีเรื่องตรงนี้ บางคนก็อาจจะนับถือเป็นพระหรือเปล่า เป็นเกจิอาจารย์หรือเปล่า หรือบางคนถ้าเป็นเด็กยุคใหม่อาจจะเป็นไอดอลหรือเปล่า เราเราสามารถเห็นการกระทำของเขา เห็นในสิ่งที่เขาทำและเห็นในสิ่งที่เขาประสบความสำเร็จได้จริง ๆ ตรงนั้นอาจจะเป็นในลักษณะของการเชื่อมั่นในตัวไอดอลของเด็กสมัยใหม่ ก็คือมันก็อาจจะเปลี่ยนไปตรงนี้ ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้เชื่อตรงนี้ก็อาจจะแบบไปยึดถือกับคนที่เขาประสบความสำเร็จจริง ๆ แล้วก็ยึดเขาเป็นที่ยึดเหนี่ยวเป็นแบบอย่าง
ก็อาจจะไปหาเรื่องบันเทิงอย่างอื่นทำอย่างเช่นการดูหนังฟังเพลงหรือออกไปเที่ยวกับเพื่อนหรือหา activity อะไรทำมากกว่าที่เราจะไปยึดติดกับอะไรจนมากเกินไป
อย่างที่บ้านก็อาจจะมีแบบเป็นพระพุทธรูปตั้งไว้อย่างน้อยเราก็อุ่นใจ
บางคนอาจจะศรัทธาแต่ว่าอาจจะไม่ชอบการสักเนาะก็ไปหาของอย่างอื่น อย่างเช่น พระเครื่องผ้ายันหรือพวกตะกรุดอะไรพวกเนี้ยครับมาบูชาแทนการสักก็ได้
ก็มีบ้างนะครับมีบ้างมันจะเป็นช่วงๆบางทีชาวต่างชาติก็ชอบพวกนี้จะชอบมากประเทศจีนเป็น popular เลยก็มีห้าแถวเลยครับห้าแถวเก้ายอดฉัตรเพชรแปดทิศก็ตามลำดับมาส่วนมากจะเป็นห้าแถว popular มากบางลูกค้าก็ชอบองค์ประกอบการจัดองค์ประกอบของยันต์เต็มหลังอะไรเงี้ยเปิดในคอมดูเอานี่นี่นี่บางทีก็เป็นอย่างนั้นครับบางทีก็ชอบความขลังเมตตามหานิยมอะไรไปทำมาหากินค้าขาย
อย่างฝรั่งเนี้ยบางคนเขาอาจจะแบบรู้วัฒนธรรมของเราแบบสักเสร็จปุ๊บไปหาอาจารย์ แต่บางคนอาจจะสักเพื่อความสวยงาม
ล่าสุดนะครับก็มีชาวกัมพูน่าจะกัมพูชาครับผมครับน่าทำงานที่ไทยครับเขาจะมาสักยันต์เนี่ยแหละครับเขาก็จะมีเขาวางแผนเขาก็มีรูปตามอินเทอร์เน็ตมานะครับทีนี้เราก็มาจัดวางเอาเองครับเพราะว่าตามรูปตามเน็ตเนี่ยเราก๊อปได้ไม่เป๊ะนะครับก็จะมีข้างบนเขาวางไว้ประมาณยี่สิบเก้ายอดต่อลงมาก็จะเป็นแปดทิศล่าสุดเขาสักแปดทิศไปข้างล่างเนี่ยเขาเป็นเสือคู่ละเดี๋ยวอนาคตเขาก็จะมาใส่ห้าแถวตรงนี้ยันฉัตรเพชรตรงนี้สาริกาตรงนี้นะครับตามแผนที่ว่าตัวลูกค้าเขาแปลนไว้ทางเราก็มีหน้าที่แค่กะขนาดสัดส่วนหาอักขระที่ดีที่ถูกต้องเท่านั้นเองครับ
อะไรอะคะ น้ำแต้ว อ๋อ น้ำเต้า น้ำเต้ามา
กฎข้อห้ามหลักๆเลยก็คือ
ไม่รู้
ไม่รู้เลย <laughs> ไม่รู้เลย
คือรู้ว่ามีข้อห้ามแต่ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง
ห้ามด่าพ่อแม่ ห้ามแช่งคน วาจาเราศักดิ์สิทธิ์ เราต้องการให้เป็นวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับการเจรจาสื่อสาร